อ่าอันนี้ก็เตรียมการครับ หาปลาครับกระบวนการหาปลา เขาจะไปตกปลาครับ จะเป็นปลาช่อนหรือปลาชะโดยังไม่รู้เลย เดี๋ยวลองดูกัน
กินหมดปลาช่อนปลาชะโด
นี่อันนี้ครับ
แต่ถ้ามันไม่แดกเราก็จะเอามาผัดกะเพรา
อันนี้เตรียมตัว กำลังทำเหยื่ออยู่นะครับ หาเหยื่อทำเหยื่ออยู่ตอนนี้ ปึ๊บอันนี้ก็เลือดแบบเลือด เลือดอะไรเลือดไก่ก็เลือดหมู
เลือดหมู
เลือดหมูนะไม่ใช่เลือดคนนะ อันนี้คือเลือดหมูนะ
สามสิบบาท
อืมเตรียมการ
ทุยไม่ออกอีก
เตรียมพร้อมอันนี้เตรียมพร้อม เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปเลยติดตามต่อเลยนะเดี๋ยวจะไปล่าปลากันวันนี้ เอาแล้ว ในการตกเบ็ด
เอ็นน้อยไปหน่อย เอ็นน้อยไปหน่อย
แชร์ไปเลย
ระวังระวังเบ็ดแกหายนะ
มันจะขนาดนั้นจริงหรือ
อ้าว ไม่เชื่อผมหรอ ไม่เชื่อผม ผมตกที่สะพานน่ะ ลุงฝากเบ็ดแป๊บนะ
ไปแป๊บ
แป๊บนึง ก็เดินไปเอา เอาน้ำ
วืบหายไปเลย
ก็เขาก็ผมก็ฝากกันแหละ ลุงก็บอกลูกเบ็ดลงน้ำไปแล้ว เขานั่งมองปวดใจเหลือเกินชิบหาย
นั่งมองเบ็ดเฉยๆฝากเบ็ดฝากเบ็ดแป๊บนึง
อืมนั่งมองเบ็ด ก็ฝากอ่ะ
ฝากดูเฉยๆ แต่ไม่ให้แต่ไม่จับ
แล้วก็คงแกก็คงจะดูแหละแต่จับไม่ทันแต่แกก็นั่งอยู่อย่างไกลเลยใช่ไหมล่ะ
อืม
ปุ๊บไปเลย <laughs> ผมต้องลงไปในน้ำอ่ะอือหือปิงก็จะกัด
ปลา มีปลาปะ
ปลาไม่ติด
ปลาไปแล้ว
อืม ถ้าพันปุ๊บมันก็ไปเลยไง พันปุ๊บมันก็ไม่อยู่หรอก โอ้โหติดไอ้นี่ นี่ติดไอ้นี่ผม ติดเอ็นผม
ฝากดูปลาแป๊บหนึ่ง ฝากดูเฉย
ครับก็สวัสดี นะครับพ่อแม่พี่น้องสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศล นะครับ เสียงที่ได้ฟังวันนี้ก็เป็นเสียงจากคณะกรรมการของทางวัดบางนาค นะครับได้นำหลวงพ่อชินวร มาให้พ่อแม่พี่น้องสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลนะครับได้ร่วมกันส่งน้ำนะครับก็
ย
อะไร
วันนี้นะครับเราจะส่งน้ำพระกัน
ลองน้ำพระ น้ำพระ
นะครับ ก็ขอเชิญนะครับเรามี
วัดอะไร
น้ำอบน้ำหอมที่ดีไว้บริการกับพ่อแม่พี่น้องสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศล
ำบางมาก
นะครับก็ขอเชิญได้นะครับที่กองบริการเคลื่อนที่ของทางวัดบางนาคนะครับก็ขอเชิญนะครับ แล้วแต่ศรัทธาที่จะ
พี่เหนียวคัตเตอร์ให้หน่อย
ฮะ
ร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ
คัตเตอร์ เออลงช่อง ไม่ได้ปลาอะไรเอ่ย หรือจะได้ตัวเหี้ย ยังไม่รู้เลย นะ
ไม่ได้ด้วยเลขเราก็ต้องเอาด้วยกลใช่ไหมไม่ได้หนึ่งมนต์เราก็ต้องเอาด้วยคาถา
ใช่
ไอสัตว์คาถาไม่ได้กูไฟช็อตแม่ง
ใช้เหยื่ออะไรเนี่ย
อ่าเหยื่อไก่หมักเลือดครับ
ไก่หมักเลือด
สูตรธรรมดาของอ่าพัสโดนะครับ
อ๋อชะโด
พัสโดก็ ไก่อกไก่ หั่นชิ้นอ่าใหญ่ๆหน่อยพอดีพอดีครับถ้าดูว่าปลา ตรงนี้มันใหญ่ ก็ใหญ่หน่อย
ใหญ่นะ
อ่าเหยื่อก็ใหญ่หน่อย พอดีคำเขาแหละ
ใหญ่สุดประมาณไหน
ก็ใหญ่สุดก็ประมาณสัก สักสองสามนิ้ว
ใหญ่สุดนะ
ยาวประมาณนี้ปลาเหรอ
ปลาใหญ่สุดอะ
ยังคุยกันเรื่องเหยื่อมาปลาเนี่ย อ่าไซส์ประมาณสิบขึ้น
สิบกิโล
ใหญ่สุดนะ สิบกว่าโล ที่เห็นเห็นนะครับที่เคยเห็น เคยได้สูงสุดก็สิบสามโล
ปลาไอโดอะไรตั้งสิบสามโลอะ
ถุนบ้านแกน่ะ
ฮะ ฮะ เหรอ
เออเอา
สามโล
สิบสามโล
สามโลมันใหญ่ขนาดไหนนะใหญ่กว่าขาอีก ตัวถ้าเด็กแล้ว
เนี่ย
ตัวที่เท่านี้นะ
ไปเตะ